ในขณะเดียวกันที่จีนนะคะนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในเซินเจิ้นก็พยายามจะงัดหามาตรการเด็ดๆมาดึงดูดใจลูกค้าที่กำลังมองหาอยากจะเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ค่ะ China Media Group รายงานนะคะว่าบรรดานักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในนครเซินเจิ้นเมืองศูนย์กลางแห่งเทคโนโลยีในมณฑลกวางตุ้งตอนใต้ของจีนตอนนี้ก็ต่างนำเสนอส่วนลดแคมเปญต่างๆส่งเสริมการขายอื่นๆมากมายเลยทีเดียวค่ะเพื่อที่จะดึงดูดใจลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านที่พักอาศัยใหม่ๆโดยข้อมูลจากแพลตฟอร์มเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ของนครเซินเจิ้นพบนะคะว่าราคาโดยเฉลี่ยของอพาร์ตเมนต์ในนครใหญ่แห่งนี้ราคาอยู่ที่ประมาณตารางเมตรละ หกหมื่นห้าพันห้าร้อย หยวนซึ่งนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์กล่าวว่าพวกเขาได้เสนอส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับลูกค้าที่สำนักงานขายค่ะแล้วก็ยังมีการมอบบัตรกำนัลส่วนลดเพิ่มมูลค่าอีก ห้าหมื่น หยวนที่จะทำให้ราคาห้องพักอาศัยนั้นถูกลงไปถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หยวนหรือว่าลดลงประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของราคาห้องพักอาศัยเลยทีเดียวโปรโมชั่นต่างๆที่นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์กำลังเสนอให้กับลูกค้าต่อเนื่องนั้นก็ถือเป็นสัญญาณบ่งชี้นะคะว่ายอดขายอสังหาริมทรัพย์ในจีนเริ่มฟื้นตัวดีขึ้นสำหรับบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์หลายแห่งจากข้อมูลในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาพบว่าที่นครเซินเจิ้นนั้นมีการขายอาคารชุดพักอาศัยที่สร้างขึ้นใหม่มากถึง สองพันหกร้อยห้าสิบสี่ ห้องหรือว่าเพิ่มขึ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้านี้ค่ะหลังจากที่ยอดขายลดลงต่อเนื่องตั้งแต่สิงหาคมยาวมาถึงกันยายนขณะที่ห้องพักอาศัยมือสองก็มีผู้สนใจจองเพิ่มเช่นกันนะคะจองไปแล้วกว่า สองพันเจ็ดร้อย ห้องเพิ่มขึ้นมา สิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ